อนนเพ่สบายดีพี่น้องยินดีเข้าสู่ช่องนัดแสแนวอีกเช่นเคยเนาะโอ้มันเอจะพ้าจะแสบป่ะพี่น้องมากินยำกุ้งสดเพลเพลเลยพี่น้องขักบ่ขึ้นักขาขาขาเพอดะทีเอฟซีผลขอมาเนาะจากสวรรค์เขตว่ากินกินยำกุ้งสดในเบิ่งแนวไาสั่นนี่พี่น้องโอ้แสบๆเลยนะจะได้กะก็มุกเข้าใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เขามาติดตามรับชมคลิปมาเนาะสบายดีปีใหม่นำเลยพี่น้องเขักอยู่บ่ มาพี่น้องมาก็บรรยากาศยนี่ยมเ่ยมเทียงแล้วบนเทียงแล้วพอนกเพลเกือบเพลน่ะเกือเพลน่ะเกือบเทียงนะองนี่พี่น้องขบันน้อเอิญเพศนะอือฮะสวัสดีปีใหม่ด้วยสวัสดีพีใหม่ไปได้พี่หม่ยพี่น้องตัดด้วยเออะตับพีใหม่สงขายพีเก่าเด้วจะได้กะจะเลื่อน้อดเออามาชวนนกันอ ผักสีงามๆเลยพี่น้องว้าหึขึ้นหุงเส้นน้ำปลานี่นี่นี่ลุโดดตั้มบอคงลโดนนนนโดอ่ะปราเห็ดวะรองแบอ่ะก็อยาพี่นออ้องมากินมนเลยืม่นอ,อนมมนโอ,อน nó hơi xẹp đi cái lên cái cái hoang năm nữa cái cái hoang với cái dễ dạng cái gì nữa Ừm, chào đi อืมอืมแล้วพี่น้องนะมึงนะทามามากินน้ำกันบาได้กะเอาไปยังก็ไหก็แช่กันนะเออเนาะเพราะว่าห้ากะกินัุซี่เนาเอิญมากเอิญบาได้แด้ถ้าเอิญมาได้ก็ดีขึ้นเอนได้พี่น้องนออืมมคแร์ีครับอะอืมอช้ อืม,อมเดิ๋คํำแล้วนาออืม,อมชับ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 ชบเนี่ยคนอีสานากินวิเสีละ บักทอเปี้ยังเงี้ยเขินจะอะไรบักทอผู้ือทอผู้เอาได้พี่น้องเนี่ยนี่โอ้กุ้งนี่สดเลยเนี่ยจังเลยเ้านี่เผ็ดๆเลยเนาะนี่ไม่แก้มไม่แก้มชื่อเห็นก็อยากกินมันจะแฉบเว้ยอืม ชับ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 วางได้กินกันนี่ก่อนเน่ะพอยหรือบอยอ่ะอืออือต้องสบายด้วอือือกุ่งเอามาจากบ่อเลยมั้ง อาจะได้กะขอบมุกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ฮะก็กขอหยุดคลิปเพียงเท่าน,นี้พี่น้องพอกันคลิปหนาเนาะจะได้กะพอกันคลิปหนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอการสบายดี